สวัสดีค่ะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่ที่ชุมชนวังมณีค่ะและข้างๆดิฉันก็คือสถาปนิกของเทศบาลเมืองไร่ขิงคุณรวิวรรณแสงชื่นค่ะขออนุญาตเรียกช่างน้ำแล้วกันนะคะช่างน้ำขาข้างหลังนี้ทราบว่าเป็นอาคารจอดรถนะคะของกองสาธารณสุขค่ะซึ่งที่จะมาจอดรถขยะของเราต่อไปนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะทำไมก่อนอื่นค่ะหรือว่าทำไมถึงได้ย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วก่อนหน้านี้เราจอดที่หลังเทศบาลของเราทำไมถึงย้ายมาจุดนี้คะ
อ่าก็คือเดิมเนี่ย ตัวโรงจอดรถเก่านะคะจะอยู่ด้านหลังแล้วค่อนข้างคับแคบแล้วก็มีกลิ่นเหม็นประกอบกับว่าทางกองสาธารณะเนี่ยมีจำนวนรถขยะที่เพิ่มมากขึ้นด้วยแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
อ่าที่ของเทศบาลเนี่ยที่ซื้อเอาไว้สิบไร่นะคะมีพื้นที่อยู่ก็เลยจัดสรรอ่าแบ่งปันแล้วก็มาออกแบบไว้ทางด้านนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะพูดถึงความสะดวกสบายค่ะในเมื่อย้ายอยู่ตรงนี้แล้วมันต้องดีกว่าที่เก่า
ใช่
มันดีกว่ายังไงบ้างคะ
ก็หนึ่งก็เลยก็คือว่าขนาด รูปแบบแล้วก็ความกว้างการใช้สอยนะคะคือตรงนี้มันสามารถรองรับรถขยะขนาดใหญ่รถ
ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างได้แล้วก็มันเป็นการอ่าล้างครบวงจรอยู่ในนี้นะคะเพราะตรงนี้เนี่ย
อ่า
ในการออกแบบคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมเป็นเป็นอันดับแรกด้วยเพราะว่ามีทั้งอ่าตัวถังบำบัดแบบเต็มรูปแบบ
ค่ะ
อยู่ด้านหลังอะค่ะ
ค่ะ
อืม
อันนี้คือตรงบริเวณล้างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้มันจะมีปัญหาเรื่องของการล้างมันจะมีกลิ่นจะส่งผลกระทบกับชุมชนด้านข้างนี้หรือเปล่าคะ
ณตอนนี้ที่สอบถามเบื้องต้นค่ะกองสาธารณะนะคะในการล้างเขาเนี่ยจะมีอ่าพวกสาร
ค่ะ
อี เอ็ม อะไรต่างๆเนี่ยในการล้างทำความสะอาดดังนั้นเรื่องกลิ่นเนี่ยน่าจะตัดไปได้แน่นอนส่วนการบำบัดเนี่ยมีรางด้านหน้าเนี่ยเพื่อรองรับน้ำในการล้างทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
ก็คือรางตัวเนี้ยค่อนข้างใหญ่แล้วก็แข็งแรงใช่ค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหมคะ ใช่
เพื่อที่ว่าระบายน้ำออกเข้าไปสู่ถังบำบัดทางด้านนู้นที่เห็นกำลังก่อสร้างอยู่อ่า
ค่ะแล้วน้ำนี้จะไปทิ้งตรงบริเวณไหนคะ
ตัวนี้นี่จะอ่าเมื่อผ่านการบำบัดเรียบร้อยแล้วจะเป็นน้ำดีแล้วคือจะไหลลงอ่ารางร่องรางของเทศบาลตัวนี้มั่นใจได้เลยว่าไม่มีผลกระทบอะไรแน่นอน
ค่ะ ค่ะ อ๋อนะคะก็เท่ากับว่าแล้วคอนเซปต์ในการสร้างอาคารโรงจอดรถตรงนี้ค่ะมันเป็นยังไงบ้างคะนอกจากเรื่องของความกว้างขวางมากกว่าเดิม
ใช่ หลักๆเลยก็คืออันดับแรกเนี่ยก็คือใช้อ่า คือ การใช้งานเป็นหลักเลยอันดับแรกเลยเรื่องความสวยงามที่มามาลองลงมาเลยแล้วก็ส่วนรูปรูปรูปแบบเนี่ยก็สอบถามความต้องการของเจ้าของโครงการเจ้าของ
ค่ะ อ๋อ
อ่าหน่วยงานกองเนี่ยคือ ก็ได้รูปทรงออกมาอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
นั่นแหละค่ะแล้วก็จะแล้วเสร็จเมื่อไหร่ก็ได้ดูเหมือนจะเสร็จแล้วนะเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะก็เหลือตอนนี้เหลือก็เหลือแค่งานปรับปรุงเก็บเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองค่ะก็คือตามสัญญาเนี่ยก็ประมาณกลางเดือนนี้ค่ะ
อืม อืมถ้างั้นประมาณก็ถือว่าประมาณเดือนนี้น่าจะได้ใช้แล้ว
ใช่ค่ะ
นะคะและนี่แหละค่ะอีกหนึ่งโครงการนะคะที่ทางเทศบาลเมืองไร่ขิงของเราโดยกองช่างค่ะทีมงานนี้นะคะในการที่สร้างผลงานเพื่อเมืองไร่ขิงของเราซึ่งเป็นอีกหนึ่งคำถามหลายๆท่านว่าบริเวณจุดนี้เทศบาลเมืองไร่ขิงของเรากำลังสร้างอะไรและนี่ก็คือคำตอบค่ะแล้วดูกันใหม่ช่วงต่อไปค่ะ